สวัสดีครับ สวัสดีตอนในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที โทรไปหาลูกสาววังบ่ายๆนี่ ลูกสาวไปเที่ยวเชียงใหม่กับแฟน บ้านนี้บ่ได้โทรวิดีโอคอลนะ ก็เลยสิบันทึกเป็นเสียงไว้ฟังนะ โทรไปหาลูก ลูกไปเที่ยวเชียงใหม่ไปกราบ ไปกราบพระธาตุดอยสุเทพ กราบรูปปั้นของครูบาศรีวิชัยเนาะ เดี๋ยวโทรไปหาลูกสาว
อิหยังอะพอ
ฮัลโหล
อิหยังอะ
ม่วนอยู่บ่ลูกหล่ะ
ม่วนอยู่ที่นอนมันแต่ว่าที่นอนมันบ่ดีปานใดธรรมชาติเนาะ
เอานอนนอนแบบริมลำธารเลยบ่ลูก
อ่า
บ่มันเป็นบ้านใหม่บ้านที่แบบบ้านนอกอะพอ
เออมันเป็นแบบธรรมชาติเนาะ
เออ
มันก็เป็นป่าเป็นลำธารน่ะบ่ลูกเขาเฮ็ดไว้จังซั่นบ่
แม่น
โอ้ เออก็ได้ได้ยินเสียงน้ำเด้ซั่นเนาะ
แม่นเบิดคืนน่ะน้ำตกอะ
โอ้
ลำธาร
เป็นตาม่วนแท้วะ
มันบ่มีแดดเด้พอ
เออมันมันสิชื้นๆแม่นบ่ลูก
เออ
หนาวอยู่บ่ล่ะ
เปิดพัดลมก็ คืออยู่ในห้องแอร์อยู่บ่หนาว
บ่
แม่นบ่มีแอร์เดะ
โอ้ยนั่นมันเป็นธรรมชาติตัวนั้นอากาศบริสุทธิ์เด้น่ะ นี่เขาขายธรรมชาติมันแพงนำธรรมชาตินี่ติลูก
เออ ก็เฮ็ดบ่ดีดอกสกปรก
มันเป็นไม้แม่นบ่เป็นบ้านแบบปีกไม้แม่นบ่
แม่นเอาห้องอาหารเหมือนก็สกปรก
เออคืนละเท่าใด
คืนคืนเท่าไหร่วะ คนละแปดร้อยห้าสิบ
โอ้ก็เออก็ดีแล้วนั่นสุดยอดแล้ว เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติดีที่เนี่ย เอานอนฟังเสียงน้ำเลยเมื่อ
แต่ว่าเขาย้ายไปเรื่อยๆเขาบ่ได้นอนหม้องเดียว
โอ้บอกกลับเมื่อใด
วันอาทิตย์
อ๋อหนูคุยกับลูกนำนะลูกเด้อลูกท้องแล้วก็คุยไปนำเด้อได้ยินบ่
คุยอยู่
เออคุยไปนำ เปิดเพลงเปิดหยังฟังจังซี่ก็คุยให้ลูกฟังนำจังซี่นะ เปิดเปิดนั่นเปิดนี่คุยไปนำคุย นั่นแหละหนูฮู้อยู่บ่ว่ามันเป็น สัมผัสได้ลูกสัมผัสได้ฮู้อยู่บ่
โอ้
ที่เขาก็หยา
กินข้าวกับ เอ่ออาหารเช้าเพิ่นน่ะไอ้ต้มหมูยอ ลอยน้ำซุป
โอ้ก็เจ็บเลยเว้ย หมูย่อของโปรดพ่อเลยตอนนี้แล้วพอเมื่อบานพ่อซื้อมาเนี่ยย่อกับเจียบ
จริงแต่ยังกินข้าว
กินกับไข่สองหน่วยแล้วก็แล้วก็ ข้าวข้าวผัดกะเพราไก่กล่องละยี่สิบบาท
อืม
บ่อิ่มปานใดดอกคุณหมอ กลับวันอาทิตย์บ่นอนสามคืนนี่สิ
อืม
มันมีอันนี้ตัวลูกเชียงใหม่หรือเชียงรายก็รู้ไปเชียงเชียงใหม่บ่ลูก
เออเรื่องไหม
พวกพวกพระธาตุบ่ได้พาไปกันบ่ได้พากันไปกราบบ่พระธาตุ
ไปวันเสาร์
เออสิมีพระธาตุดังๆพระธาตุ โบราณโบราณไปกราบขอพรเด้อลูกเด้อ
อืม
เพิ่นมีจุดถวายสังฆทานก็ถวายนำเพิ่นแหน่ ขอพรยินบ่
จ้า
มื้อนี้พากันไปไสล่ะมื้อนี้
ปอแต่
ไปก่อน
ปอแต่โฮม
อ๋อซื้อเหนือตัวนี้ซื้อทั้งเหนือแม่นบ่
เออ
ลง
ปอแต่โฮม
ลงสตอรี่ให้พ่อเบิ่งนำแหน่ส่งรูปมาเบิ่งแหน่ถ้าบ่ลงก็ได้
เออ เออลงอยู่หรอกเดี๋ยวลง
จ้าจ้าจ้าเจ้ลูกเอาม่วนๆลูกหลานเดินทางไปเด้อ
ค่ะ จ้าขับรถดีๆเด้อพอ
จ้าขอหักดูเด้อ
จ้าฮักคือกัน
ขับรถอยู่ ตอนนั้นขับรถอยู่ศรีนครินทร์ไปส่งตู้อยู่ ท่าเรืออยู่ในไทย ถนนสายลวดปากน้ำนะ ลูกกลับวันอาทิตย์ ตอนในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาที เป็นวันศุกร์ที่ สิบห้า สิงหาคมหกแปด อยู่ห้องเช่าบ้านเอื้อ อาทรศรีวลีหนึ่งสุวรรณภูมิ มื้อนี้เงินเดือนออก ออก หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท สิบห้ามื้อออกเทื่อหนึ่งออกวันที่สามสิบกับวันสิ้นออกวันที่ สิบห้ากับวันสิ้นเดือน ตอนทำงานอยู่ นี่ละ ขับรถหัวลากเนี่ยอยู่ปากซอยนี่ละ โอเคครับผมโอเค โทรหาลูกบันทึกไว้ โอเค ทำงานใส่หนี้ไป ติดหนี้อยู่หกหมื่นตอนนี้ สิใส่ให้มันเบิดภายในหกเดือนจักสิเบิดบ่เบิด อ่ะโอเค บุญรักษาเทวดาคุ้มครองพ่อฮักหนูเด้อลูกเด้อ ให้หนูกับครอบครัวมีความสุขหลายๆ สาธุมื้อเช้าก็ทำบุญ ทำบุญไปห้าสิบบาทซื้อทองคำบูรณะยอดยอดพระเจดีย์พุทธคยาประเทศอินเดียกับ กับคณะของคุณหมอศักดิ์สิทธิ์ นะชื่อเฟซเพิ่น สาธุทำบุญให้ลูกกับครอบครัวนี่ล่ะ กับแฟนเพิ่นกับหลานชายน้องแผ่นดิน น้องนฤบดินทร์ โอเคครับผมสาธุบุญรักษาเทวดาคุ้มครองครับสาธุสาธุครับ